ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พัชญ์สิตามาแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้มาสักพักเลยนะคะ ไลฟ์สดกันอย่างเดียวเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะก็มาตอบข้อสงสัยนะคะ ไม่ได้ขับรถนะ อันนี้จอดรถอยู่ โอเค มาตอบข้อสงสัยนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ถามมานะคะว่าเฮ้ยตกลงแกทำอะไร อ่ะเฉลยกันเลยนะคะ ง่ายมากๆค่ะหนึ่งนะคะธุรกิจของ แอล ดี เอส นะคะ เป็นธุรกิจนะ เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม โปรแกรม Fake Off นะคะ ใครที่อยากหน้าใสหน้าเด้งหน้าเด็กนะ ดูดีนะ ออร่านะคะ อยากกินเองหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่าย อันนี้เราก็มี เออนะ น้ำส้มนะ น้ำส้มอันนี้อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ เป็นของลูกพี่ลูกน้องนะคะ เออ อ่ะ ไปทำการตลาดให้เขานะคะ รับปลีกและส่ง เออ โอเคนะ น้ำส้มมีเนื้อส้มอร่อยนะคะ ธุรกิจที่สามนะคะ คือธุรกิจนี้นะคะ หินมงคลนำโชคนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่สามธุรกิจ เคลียร์นะคะ จบนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะ ก็มีคนถามมาอีกว่า เฮ้ย แกแล้ว ทำยังไงล่ะ นี่จะตะโกนทำไม <laughs> นะ ก็ถามว่า เนี่ยทำไมเห็นขายดีหลาย ๆ อย่างเนาะ เพราะอะไรนะคะ วันนี้นะ บอกก่อนว่าวันนี้คุณน่ะอยากมีเงินอยากปลดหนี้ใช่หรือเปล่านะคะ ตาเป็นคนหนึ่งที่นะคะเคยทำธุรกิจแล้วก็ล้มเหลวมานะคะ เรียกว่าติดหนี้กันแบบ รถถูกยึดอะเอาง่ายๆนะอันนี้พูดกันแบบไม่อายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ฟื้นตัวมาได้นะคะ จากการที่เรานะไม่ได้รอคอยวาสนานะไอ้บุญนะชอบทำนะคะ แต่ก็ไม่ได้นอนรอนะคะทำบุญเสร็จไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์นะโอเคไหมเออนะคะ ก็ทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทั้งบริษัท แอล ดี เอส นะคะ นี่ก็ได้โปะหนี้ไปล้านแปดนะคะ เงินแล้วเงินใช้ล่ะจะเอาจากไหนนะคะ ก็ต้องนี่นะคะธุรกิจกระเป๋าสองกระเป๋าสามของตานั่นเองนะคะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมมีรายได้นะคะแล้วก็ใช้หนี้นะคะ แล้วก็มีเงินกินมีเงินฟุ่มเฟือยมีเงินใช้ชีวิต เออ ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยขนาดนั้นนะอ่าวันนี้นะคะก็ยังต้องเลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะ ก็ต้องทำงานนะคะ แต่งานสิ่งที่เราที่ตาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ตารักโอเคไหมวันนี้จะเอาเออเขาเรียกอะไร เอาความดีนะ และความสุขเป็นที่ตั้งในการเลือกงานที่จะทำนะคะ ถ้าทำแล้วไม่มีความสุขไม่ทำโอเคนะ ไม่ทำนะคะสำหรับใครที่อยากมีรายได้ดีๆนะคะ อยากมาเป็นตัวแทนนะ สินค้าขั้นเทพนะคะ กับตาก็มานะ ตาสอนการตลาดให้เองนะคะ แบบว่าคุณขายดิบขายดีอ่ะ ขายแบบไม่พออ่ะ เออ โอเคปะมีทุนไม่มีทุนไม่ใช่ประเด็นนะคะ ที่นี่นะคะ แอล ดี เอส ดีมากๆนะคะ เที่ยวฟรีปีหนึ่งห้าประเทศนะคะ เที่ยวกันให้ฉ่ำนะคะ เดี๋ยว สามถึงเจ็ด ตาก็ไปญี่ปุ่นอีกนะคะ ชอบที่นี่มากๆ เพราะว่าโปรโมชั่นดี ประธานดี แผนดี ทีมดี โอ้ เลิศอะแกนะคะ ส่วนอ่าอย่างตัวคนที่เคยแบบโพสต์ออนไลน์เฉยๆ หรือโพสต์ Facebook ธรรมดาแชร์ไลค์แชร์โพสต์คนอื่นแล้วไม่ได้ตังค์นะคะ ไม่ต้องสงสัยอยากมีรายได้ยังไงทักมา ส่วนใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วนะคะ อยากมีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งสินค้ากำไรตั้งแต่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ ตาสอนการตลาดให้ไม่มีทุนก็ทำได้งานนี้นะคะ ถ้ามีทุนคุณก็กำไรเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะคะ วันนี้เคลียร์ไหมคะ นะคะสำหรับน้ำส้มน้ำส้มก็มีปีกส่งนะคะหินเหินมีหมดทุกสิ่งโอเคเปิดรับตัวแทนทุกด้านนะคะแต่วันนี้อยู่ที่คุณค่ะคุณอยากทำอะไรนะเออเรามีให้หมดเคลียร์ไหมคะจบนะคะโอเคนะคะ จบปิ๊งแยกค่ะ แล้วทักเข้ามานะคะเดี๋ยวตาทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้สนใจก็โทรเข้ามาหาได้นะคะปากร้ายแต่ใจดีนะอ๋อโอเคปะสอนเทคนิคแบบ สอนเทคนิคแบบสอนเทคนิคแบบไม่ยั้งนะคะเรียกว่าคือคุณโทรปุ๊บบอกเทคนิคปั๊บเลยเอออะไรอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะคะอยากรู้เป็นไงก็ทักเข้ามานะคะไม่มีกั๊กค่ะพัชญ์สิตาทำยังไงก็จะบอกคุณแบบนั้นนะคะถ้าเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจกันก็ โทรค่ะบ๊ายบาย